กันต่อ สวัสดีครับไปลุยกันต่อ สู้ได้ไม่รู้ สู้มาตั้งนานแล้ว เจ้าเสือตัวลาย โดดก่อนเลยดิ โอ้โห โดนด้วย แม่ง ลบขนาดนี้เลยยังโดนนี่ โอ้โห โถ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  ตายอย่างเดียว เอา อะไรวะ โหเกือบตาย ตายซะมึง ปัง เรียบร้อย <coughs> เชอจิงชื่อติติวติวติติวติติวติว ตืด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  ตาตาตา ตาหนาวหนาวหนาว โอ้ยอ่ะ
<laughs> 小施主筋骨清奇，正相应着铜头铁臂。
ถุงโถเทียปิ เจอท่าอะไรว่าถุงโถเทียปิ มันคืออะไรไม่รู้ ได้ skill มา ดูเรื่องมีอะไร อ๋อปีศาจเสือ โอเค ทำลายเข่าของก่อนขั้นแรก ทำลายเข่าของก่อนขั้นแรก
世人都爱凭厉害，偏偏破门巧。
ต้องไปเอาที่ไหนวะเฟสโตน
生逢奇书比日月，三位妙法照三。
ตันตัน
要想见那黄毛书精，必须要得幸福口令，一个不够凑一双。那送来父母不是也得上。
ตัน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  ตัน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  เลือดก็หมดไม่เหลือเหรอ หาของก่อน
โอ้ยไข่ดาวเองๆน่ะน้ำมันเหลือกินไหมน่ะ น้ำมัน
อือหือโดนเลย
น้ำยังอยู่ไหม กระป๋องอะไรดราม่า
หาที่ จุด checkpoint ก่อนนะครับ
อาบน้ำ
เฮ้ย โอ้โห มาจนถึงแล้วมาตายแข่งแมง ก็จบกันไปสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไปถึงจุดนู่นก่อนครับ อย่าบอกนะพี่เสือยังอยู่ เฮ้ย แม่บ่อเลือด ทำอะไร
来的刁民，速速拿下！很想没了。
ไข่ดาวทำอะไรลูก วิชาใหม่พ่อมันให้ทำอะไรวะ พ่อยังไม่รู้เลย วิชาใหม่ให้ทำอะไรก็ไม่รู้ ข้ามีวิชาเดียว กระบองหมุน จะทูบกันก่อน สำหรับคลิปนี้เราไว้เท่านี้นะครับ